ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้ก็มีธุระก็มาหาน้องเมมี่นะคะ น้องเมมี่ก็ยังขายของเหมือนเดิมนะคะ มากับน้องเจษดา channel นะคะ อ่า ก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าลูกเมมี่จะได้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ
นี่ก็โอเคเลย
ค่ะสรุปนะคะสรุปของเมมี่นะคะ
เข้าตัวเป๊ะ
รอดูวันที่หนึ่ง
อืม
ว่ามันจะฝันเกี่ยวกับยังไง
อืม
พรุ่งนี้แหละเนาะ
จากควายไม้มันปางก้อยเลย
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
อืม
อ่า วันนี้สามสิบเอ็ด
พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวก็รู้
วันนี้กะ
คือ มันสิมีความฝันแจ้งเหตุไงแม่
ค่ะ อ๋อเหรอ
หนึ่งกับสิบหกไง ถ้าฝันดีหรือบ่ดีสิรู้เรื่อง
อืมอืมอืม จะรู้เลยเนาะลูกเออ
เงินงวดก่อนน่ะ รู้เลยว่าเจ้าของบ่ถือเลขฝันว่าควายสิควิด
เออ อืม
แล้วพูดก่อนแล้วนะพูดก่อนหัวจะออกเลยเด้
อืม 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 อืม
อ้าวฝันว่าควายจับควิดตัวนี้คือกูบ่ถือเลขแล้ว
อืม
ก็บ่ถืออีหลี
อืม อืม
ผิดไปแต้มเดียวเดี๋ยวซ้ำ
จ้ะ
พูดจักเลยเนาะ
ก็เลยว่า
ว่ามันจะเป็นจะไหน
งวดนี้ รอดูวันที่หนึ่งตอนเช้ามันจะฝันอะไรฝันดีหรือบ่ดี แค่นั้นละ
อืม
คืนนี้คือเลยหกทุ่มไปแล้วใช่ไหม
ตะวันขึ้นอ่ะเดี๋ยวรู้
อืม
ดีบ่ดีถ้าบ่ดีสิแจ้งผ่านเฟซอีกทีนึง เตขึ้น
วันนี้ขายดีมากเลยใช่ไหมลูก
น่าจะ จะได้รับไปไปรับ
เพราะว่าวันนี้มันอากาศก็ร้อนอยู่นะ
ใส่แต่แมสกลุ่มมันพวกอันนี้เขาเข่าเขาให้ใส่แมสไหมคะทุกคนให้ใส่แมส
อ๋อ
สิวขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกว่าเท่าเทียนะ
วันแม่มาถ่ายหนูวันแรกก็ใส่แมสนะ
มันอบไง
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยเจ้ามาเขาว่าเพราะว่าแม่มี่มันใส่แมสเมื่อนั้นเออ
มันอบไงแล้วสิวมันขึ้นมันแพ้เนื้อเจ้าของแม่นบ่เนี่ย
เออ
เออบอกลูก อืม
โอ๊ยคือเมื่อย
ชอบคุณลูกมากเลย ชอบตรงไหนคะ ชอบตรงที่น้องขยัน เออ
คนเรามันต้องดิ้นรนกันไปค่ะ
อืม อืม
มันไม่มีใครแบบมานั่งงอมืองอเท้ารอโชคชะตาหรอก
อืม ไม่ได้นะลูก
ใช่
ถูกหวยก็คิดซะว่าเงินเทวดาเขาป้อนเขาป้อนเงินให้
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาเงินตัวนั้นไปหมุนทำอะไร
อืม
คุณคิดแค่ว่าเงินที่คนถูกหวยหกล้านสิบสองล้านน่ะ
อืม
หายไปเลยนะ
แป๊บเดียวเนาะ
อืม ใช่ลูก
ถ้าคุณใช้เงินไม่เป็น
บางคนสามสิบล้าน
อืม
แป๊บเดียว
ต้องใช้ให้ถูกด้วยนะลูก
ใช้ให้ถูก
ถ้าใช้ไม่ถูกก็อีกแหละ
มันก็คล้ายๆกับหนูแหละ
อืม
ทำไมขายถูกทำไมมีเงิน
อืม
แล้วทำไมขายดีทำไมไม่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 น่าได้กำไรนู่นนี่นั่น
อืม อืม
เราอย่าไปคิดแค่วันเดียวสิ
อืม ต้องใส่ว่าลูกค้า
เราคิด หนูจะคิดง่ายๆเลย ถ้าทำไมขายถูกแล้วทำไมขายดีแล้วทำไมมีเงิน
อืม
สมมุติวันเนี้ย เราขายเราเราซื้อของทั้งหมดห้าพัน
อืม
แล้วมันไม่มีหรอกเราขายทั้งหมดเลยวันเดียวให้หมด
เออใช่
อืมอืม
วันนี้เราลงของละห้าพัน พอห้าพันเสร็จปุ๊บวันนี้ฉันขายได้เท่าไหร่
อืม
ฉันขายได้สามพัน เราเอาเงินสามพันไปหมุนอะไรอีกซื้อแก้วซื้อฝาซื้อหลอดเอาตุนไว้
อืม
คิดซะว่าเงินสามพันเนี่ยเป็นเป็นทุนละเราได้ทุนอีกสามพันแล้วมามาขายอีกวันหนึ่งเราขายได้อีกสามพันเนี่ยเราได้กำไรแล้วหนึ่งพัน
อืม
แล้วก็เงินสามพันตอนนั้นมาหมุนอีก
เออ เออมันก็
มันก็จะอยู่ในนั้นแหละมันจะไม่
วงเออหมุน
มันก็อยู่ใน
ไปไหนหรอก
มันก็หมุนกัน
นี้แหละ
ใช่มันก็จะอยู่หมุนอย่างนั้นแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ได้วันเดียวเอาไปซื้อหวยหมดเลยอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ว่าคุณจะขายดีทุกวัน
อยู่ได้แหละอืมใช่ เออ
เพราะพรุ่งนี้คุณขายไม่ได้ล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ของอย่าลืมว่าผลไม้อย่างฉันเนี่ยเป็นอะไรที่เสียหายง่ายมากนะ
อืมใช่
คุณต้องทิ้งทุกวัน
มันต้องดูหน้าด้วยนะลูก
คุณต้องทิ้งทุกวัน
อืม
บางทีคุณไปดูแบบว่า ในในใน YouTube มันจะชอบมีแบบเกี่ยวพวกร้านผลไม้อะไรเงี้ยแบบพวกเกรดพรีเมียมแก้วละร้อยสองร้อยเวลาเราคิดกับเวลาเราทำจะต่างกันนะ
อืมอืม อื
ว่าเวลาเราทำอ่ะเราไปซื้อได้ทำได้การที่คุณจะทำคุณอันดับแรกคุณต้องทำน้ำเชื่อมให้ได้ก่อน
ม เออ
น้ำเชื่อมอ่ะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการทำน้ำปั่น ถ้าน้ำเชื่อมคุณไม่ได้อ่ะคุณจะไปปั่นแบบแก้วละห้าร้อยคุณก็ขายไม่ได้
อ๋อ เอาเหรอลูก
สิบบาทก็ไม่ได้
เพิ่งรู้นั่นนี่
น้ำเชื่อมไม่ได้
อืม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 
น้ำเชื่อมมันจะทำให้ผลไม้กับสิ่งที่เราปั่นอ่ะ
น้ำเชื่อมเดี๋ยวต้องให้ได้ก่อนใช่ไหมลูก
ต้องได้ที่
โอ
ไม่หวานจนเกินไปแล้วต้องเคี่ยวเองอย่ามักง่าย
้ อ๋ออ๋ออ๋อแม่เพิ่งรู้อืมอืมอืม
บางคนมักง่ายน้ำตาลทรายไปคนพอเดือดปิดจบ
เออ
ไม่ได
อ๋อ้ อ๋อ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 
ของกินยัง คือของกินอ่ะมันเข้าปากอยู่แล้วอ่ะมันไม่เหมือนเสื้อผ้าดิ
เออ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 
เสื้อผ้าเขาใส่บ่ได้เขาก็ให้ผู้อื่นใส่ได้
อืม
เหมือนเราซื้อมาอ๋อฉันใส่ไม่ได้ให้คนนั้นอื่นคนอื่นใส่ไปไม่เป็นไร
ค่ะท่านผู้ชมฟังแล้วก็มีความรู้กับน้องเมมี่เขาด้วยนะคะ อ่าน้องเมมี่ก็เออจะจะพูดจริงๆคนค้าขายลูกก็ว่าบอกบุญนะลูกเนาะแต่บางคนเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ใช่คนค้าขาย
แล้วก็ได้ความรู้จากน้องนะคะ ทำเชื่อม
คุณอยากขายอะไรอันดับแรกคุณต้องคิดคิดถึงบุคคลก่อน
ค่ะ
หมู่บ้านคุณเยอะไหมคนเยอะไหมคุณ
อืม
หมู่บ้านคุณเนี่ยคุณคนเยอะ คนประเภทไหน
เยอะแบบไหน
ทำงานแบบไหนคุณต้องดูเจาะตรงนี้ด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่
อย่างสมมุติคนทำงานเกี่ยวกับฟอสออฟฟิศเอยอะไรเอยอันเนี้ยจะแนะนำให้ขายแบบพวกข้าวกล่องสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยมีบริการจัดส่งอย่างข้าวมันไก่อย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
คือทำเที่ยงรับออเดอร์ประมาณส่งส่งประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
ถ้าแบบไม่มีหน้าร้านอยากทำเป็นแบบธุรกิจครอบครัวเล็กๆข้าวมันไก่อย่างเงี้ยได้โอ้มันมันไม่ได้ยาก
อืม อ๋อ อ๋อ พูดถึง
แต่คุณต้องทำเรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างอยู่
ไม่ลูกก็ต้องแบบดูดีอร่อยด้วยนะ
ใช่ มันไม่ใช่ว่าคุณทำมาง่ายไม่ได้ไก่จะแบบต้มต้มสเปะสปะก็ไม่ได้
ค่ะค่ะ นะ
ใน YouTube มันมีหมดแหละอันดับแรกคุณลองทำกินก่อน
อืมอืมอืมอื อืมอืมอืมต้องต้องทำตรงนี้ให้ได้
อย่างน้ำปั่นเนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นสิบสิบปีแล้วนะที่ขายมาเนี่ย
อืมอืม อืมเหรอ
มันไม่ใช่ว่าหนูเริ่มต้นเอา ไม่ได้เริ่มต้นมาจากไหนอะลำดับแรกคือเริ่มต้นคือคนไม่เป็นจริงๆก็คือเอาน้ำตาลทรายมาคนน้ำเชื่อม
อืม
แต่ก่อนคือไม่ได้ขายดีขนาดนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอลูกแม่ก็เพิ่งรู้เลย อืม
มันเริ่มผิดผิดมาตั้งแต่เอาน้ำตาลตัวนี้มาผสมกับตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นกลายเป็นแบบรสชาติเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน
เหรอลูก อืม
ยี่สิบ
ค่ะท่านผู้ชมคะเจวาก็มานั่งฟังเล่นกับ น้องมิมี่นะคะ <laughs> มาถามนี่แหละว่าจะสรุปนะคะ ก็ขอจะสรุปวันนี้ว่าน้องจะได้ตัวไหน ค่ะท่านผู้ชมคะเจวาก็มานั่งเล่นกับน้องนะคะ
เออ
วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจวาก็จะลงให้นะคะ
แฟนเลย สรุปนะลูกเนาะตัวเดิมอีก <laughs> เขาไม่ให้ตัวอื่นแล้ว
ค่ะ
มั่นใจมากงวดนี้
ฮะ
น่าจะโดนสะ
สตอเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆเลยไหม ยกเกิดพี่นี่พ่อหมดเลยเนี่ย
ไหม
มีหยังที่ใส่ยกเกิดได้เนี่ย
ไม่มีเลย ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลย
โอ
ก็จะเอาเลขก็ย้อนเลขก็
้
จำได้ว่ามีคนมาถามว่าเลขคือกันนะ
อืม
หนูก็ว่าเอ้าเลขพวกเลขกูคือเลขฝันกูมันคือจะไปตรงกับผู้อื่นวะ
เออ เออ
แล้วทีนี้มีลูกค้ามาพูดให้ฟัง
ฝันได้นี่บ่ติ
ใช่ใช่แล้วหนูก็ยังว่าเดี๋ยวมีร่างสังหรณ์ว่ากูสิได้เลขทั้งหมดทั้งล่างทั้งข้าง
อ๋ออ๋อ
อุ้ยก็ไม่แน่นะวันนี้อาจจะแบบหลักเจ็ดขึ้นบน
เออ
หลักห้าลงล่างก็ได้นะ
อ๋อเจ็ดใช่ไหมลูก
อืม
เจ็ดก็เข้าของผม
หนูยังว่าหาลาง
เจ็ดว่ะ
ลูกค้ามาบอกลูกค้ามาบอกฟังนี่ของเจฟ้องเบียร์น่ะประมูลได้หาหาสองไว้
อ่า อ่า
ฉันว่าหาสองหนูก็ยิ่งหาลางหนูก็ได้แล้วก็สั่น
อ่า
หนูก็ได้เข่าแล้วนะ
เออ เอาให้จะจะเลย
สรุปชุด
ค่ะนั่นนู่นนี่
เออ
โอ้ยมันกับบริมึนหูมึนตาเออ
ปวดหัวเขาสิว่านะเนาะ
คือคนอยากจะได้อะแม่คือความหมายบอกว่า
อ่า
ฉันมีสมมติเด้อหนูมักศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาไปเบิ่งเลขอื่นบ่ตรงกับเขาเขาบ่มักเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้คนน่ะ
อ่าใช่ใช่ แมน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 
แต่ว่าตรง
สรุปนะลูกเนาะตัวเดิมอีก <laughs> เขาไม่ให้ตัวอื่นแล้ว มั่นใจมากงวดนี้
ฮะ
น่าจะโดนสามตัวเต็มๆนะคะคุณลูกบอก
สตอไม่มี สตอเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆเลยไหม ยกเกิดพี่นี่พ่อหมดเลยเนี่ย
ไหม
มีหยังที่ใส่ยกเกิดได้เนี่ย
ไม่มีเลย ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลย
ค่ะ ท่านผู้ชมคะคุณลูกเมมี่นะก็ยืนยันตัวเดิมนะคะ เออมาวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันนี้
มันสูงเกิน
กับช่องเจษดา channel นะคะ
ไปแล้วนะ
คุณลูกก็บอกว่าฝันอีกก็ได้ตัวเดิมอีกเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็ฝาก
นะ
เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ อย่างที่คุณลูกบอก
แบบไหน
ท่านผู้ชมนะคะ
ให้เฟซมา
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาด้วยเด้อค่ะ
ขอไปเบิ้งในการน่าสมบูรณ์เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
ประกาศหาเด้อ ไปก่อน
อ่าเฮาก็มาเอา
ตลาดน่าสมบูรณ์
ตัวโชคลาภกับอ่าคุณลูกมีมีก็ฮอดมองเพิ่นละค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
มีอยู่ เคยเห็นอยู่
แต่ว่าคุณลูกก็ให้มาตัวเดิมแล้วก็ยืนยันค่ะ
มามะ ที่เคยเห็นล่าสุด สีไม้ต้นหนู
อ่างวดนี้คล้ายๆว่าคุณลูกว่าอาจจะถูกสามตัวเด้อค่ะพี่น้องจะไดก็อย่าลืมติดตามชมเด้อค่ะเด้อ
สองหมื่นห้า สีแดง เขาจะประกาศขายในนั้นตลอด
ช่องเจษดา channel แล้วก็เจวา channel เด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดค่ะมาเอาล่าสุดนะคะโค้งสุดท้าย
หรือว่าถ้าเมมไว้ก็ ไปไปเมมไว้ในนั้นก็ได้ว่าต้องการรถกระบะแบบ เอาไว้ใช้งานขนแบบ
สุดๆเลยนะคะแล้วก็พบกับ
ขนของอะไรอย่างเงี้ยบรรทุกหนักๆขอลงรูปแล้วก็ราคาทิ้งไว้
แฟน ลูกแม่มีนะคะ ฝันนะคะ เดี๋ยวจะได้ก็มาติดตามช่องเจวาเด้อค่ะเด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ
แหม แม่เรียกตนโชค
ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะขอให้ทุกท่านนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ
แล้วกระบะโชคมันว่าเอาอย่างมาเปลี่ยนไหนก็ได้แทนเด้
พี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ